ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว วัดโบสถ์ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป
เฮ้ย
วัดโบสถ์
เฮ้ย
กินไล่หัวถนนนะครับ
เฮ้ ย ความนานยัง ไปแล้วเว้ย
แดงครับแดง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 
เอา แดงแดง
สามารถเคไปเลยไปเลยไปเลย
ตามมาคือทาง ปังไป
ธรรมการเขาธรรมการ
เอา พร้อมแล้วจุดเลย
เอ้าจุดเลย
ไม่ต้องรอ
อาจารย์โกต้องขอนะครับ
ไปแล้ว
อาจารย์โกจุดเลยไม่ได้คู่นะครับ
ยอ ดสองไอ้เฮ้ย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 
ไม่ได้อะไรถ้าพี่เกิด
นอนนอนนอน
ผมไม่ได้ แล้วจบไปเขาบอกเฮ้ยไม่รู้โทรมาใครรับสาย
เอา วัดปรมัย
เอ้าวัดปรมัยจุดเลยครับ
พร้อมแล้วจุดเลยครับ
ครับ วัดปรมัย
สายที่สี่รับที่หนึ่งวัดปรมัย
วัดเวฬุวัน
แล้วก็ วัดเวฬุวัน เรียบร้อย ไม่เคยแพ้ใคร ปรมัยสู้สุดตัว นี่มาจากนนทบุรีแล้ว
ครับ มา
ไปแล้ว ไปแล้ว วัดเลย มือ แต่อาจารย์ลานเล่นไปมือไม่อยู่อยู่แต่แขน
แหมได้พูดไม่ออกเลยเนี่ย ได้เลยนี่แหละมีแต่แขนแขนแขน
เอาละ เฮ้ยเอาเลย โอ้โห
แล้วพื้นอะไรนายก้
เฮ ย
จะจำเลยเนี่ย
มันต่ำไปหรือเปล่า
โอ้ผมไม่จำนะ
แต่แขนเยอะแขนสูง
ไปเลย เอา
สูงไว้ก่อน เฮ้ย
มีปัญหา แดงครับแดงแดงเจ็ด
วัด ออกวัดไหนไม่เคยได้ตังค์เลย
อ่าน ได
หลวงพ่อช่วยฟรีอย่างเดียว
้ หลวงพ่อช่วยฟรีแต่ได้ยอดพระจอแล้วก็เจอหนู
เอาไปแล้วเสียโช ไปเฮ้ยโชเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เอาพร้อมจุดเลยวัดบางวัดใน
ต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับเพื่อความรวดเร็วต่อเลยครับ
สายบี รอบที่สองสายที่หกพร้อมแล้วจุดเลย
ครับ
หลับไปแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้มี3 ลูกวัดปากงิ้วเขาไปจุดแล้วลงนาไอ้
ว่า โอ้ยจะไปทำลายปะถวายในแม่น้ำอีกแล้ว
นะ
เอาพร้อมแล้วจุดเลย
เอาไปเลยวัด บางคูวัดใน
บางวัดใน
ครับ
โอ้
แดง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 
ดูวันนี้ดูแล้วเนี่ยไม่มีใครเราจะได้ยอดปราสาท
ทำไมอ่ะ
ก็วัดปทุมก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วตังก็ไม่คืน
ไม่ได้
โอ้พระยังองค์บิด
ไปแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ
นอน
ครับ วัดเสียงเขตจุดแล้วครับ
พร้อมแล้วจุดเลย
เพราะว่าคณะกรรมการปลายสายก็ไปดูได้
พี่แดงได้ไป1,000แล้วเมื่อกี้นี้
ได้ครับได้
รองสาครให้ไป
ครับ มา ไปแล้วครับวัดเขน
เอาไป
โอ้โหเสียงดังไฟแดงแรงดีเว้ย
แรงดีแต่ไม่ได้
แรงยัง นายกสมาคมไฟคลาไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ววัดบ่อทอง
ไปแล้วไปแล้ว
วัดบ่อทองมาเป็นสองรองไฟ
ไฟแรง
เฮ้ย
ไฟแรงแรงดี ไฟแรงแรงดี
เฮ้ย
ไปแล้ว โอ้ยตึ้ม
ต่อเลยครับต่อเลย
เอา
มันดังดังอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยลูกหนูจุดไล่สู้เลยนะเว้ย
วัดตลาดใต้จุดแล้ว แต่ยังไม่ไป โอ้ เพื่อนก็ไป
มาดีมาแรงวะ
เอาพร้อมแล้วจุดเลยครับ
พอแรงดี พอแรงดีตังไม่มีรักษาไม่ได้
อีตอนแรงดี
ไปแล้วเว้ย เอ้ยไปเว้ย
ก็ไม่มีตังค์
รับเฮ้ย เฮ้ย
เอาเว้ย โอ้ย เรียบร้อย
ครับ
ยังไม่ออกมา แพ้วัดป่ายิ้วหรอก โอ้ ไปไหน
ตรงวันน่ะ
เอาไปแล้ววัดตะแก
เอาไปแล้วไป ไปแล้วเว้ย
เอา
เอาต่อแล้วครับต่อ
โอ้ ยัง